โอทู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 ยิ่งใช้ยิ่งรวย คุ้มเกินราคาจริงด้วย ใช้ดีบอกต่อก็รวยเหมือนกับถูกหวย เกษตรกรโอทู
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Extra กล้าท้ารวยกับผมกายพลินครับ วันนี้ห้ามพลาดครับ เพราะผมมีแขกคนสำคัญนะครับ ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวเรื่องสินค้า O2 f a v o g e n O2 f a v o n i n และ O2 f a v o g a ว่าใช้ดีอย่างไร ซึ่งเป็นของบริษัท O2 ทั้ง 3 รายการเลยครับ ขณะนี้ผมนั่งอยู่กับคุณอ๋อย O2 นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับ คุณแม็ก O2 ครับ และท่านสุดท้ายครับ คุณกุ๊กไก่ O2 ครับ มาดูว่าทั้ง 3 ท่านนี้นะครับ หลังมาใช้ O2 f a v o g e n O2 f a v o n i n และ O2 f a v o g a ชีวิตพลิกผันอย่างไร ไปค้นหาคำตอบเลยครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ เริ่มต้นจากคุณอ๋อยก่อนแล้วกันนะครับเป็นไงรู้จัก
ค่ะ
O2 นานหรือยังคุณอ๋อย
ก็เมื่อปีที่แล้วอะค่ะ ก็คือดูจากรายการทีวีนะคะ
เป็นไง ที่ อยู่จังหวัดแล้วฮะ
อ๋ออ๋อยอยู่รังสิตค่ะ
อยู่รังสิต
ค่ะ
ไม่ไกลนี่เอง
ค่ะ
ครับ ดูมานานหรือยังรายการทีวีเนี่ย
ก็ดูมานานแล้วค่ะแต่ยังไม่ตัดสินใจจนได้มารู้สึกว่าเออมันได้จริงไหมอะไรอย่างนี้อ๋อยก็
ครับ
เลยโทรมาสอบถามดู
ที่บ้านทำนาหรือไง
ไม่ได้ทำค่ะ
ทำอะไร
ก็เป็นแม่บ้านอยู่บ้านเฉยๆค่ะ
โอ้ดูว่างๆก็เลยดูทีวีไปเรื่อยๆก็คือสนใจ
ค่ะค่ะอยากมีรายได้ค่ะ
อาชีพเสริม
ใช่ค่ะ
เป็นไงโทรมาแล้วเป็นเขาว่าไง
พอโทรมาแล้วก็ คือรู้สึกว่าเอ๊ะมันได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันดีจริงไหม
ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นหน่อยก็เลยพอหลังจากที่โทรมาแล้วก็มาดูรายการก็มาเจอกับครูน้อยอะค่ะ
ครับครับ
ครูน้อยก็เลยโทรหาครูน้อยหลังจากที่โทรแล้วหน่อยก็เลยเอออยากจะลองใช้สินค้า O2 ดูซิ
ครับ
ว่าถ้ามันดีจริงเราสามารถที่จะเอาไปต่อยอดได้อีกนั่นแหละคือจะได้ไปแนะนำกับ
ครับ
สมาชิกคนอื่นได้อีกอะค่ะ
ครับแล้วซื้อใช้ครั้งแรกนี่ขวดเล็กขวดใหญ่ฮะ
ขวดใหญ่เลยค่ะ
ขวดใหญ่เลย
ค่ะ
อ้าวเอาไปใช้กับอะไรอ่ะ
ก็เอาไปให้ญาติใช้กับในไร่อ้อยอะค่ะ
ที่ไหนฮะ
ที่สระบุรีค่ะ
สระบุรีเป็นไงปรากฏ
ค่ะ ปรากฏว่าจากที่เขาไม่เคยได้ผลผลิตแต่พอได้ใช้โอทูฟอร์เจนไปแล้วเนี่ยเขาได้ผลผลิตที่ดีมากเลยค่ะ
ก็คือปกติก็ได้ผลผลิตไม่เยอะแต่พอใช้
ค่ะ
O2 เข้าไปเป็นไงได้เยอะแค่ไหนฮะ
ค่ะ ก็ได้มากก็ได้มากอีก3 เท่าตัวเลยอะค่ะ
3 เท่าตัวเลยเหรอ
ค่ะ
แล้วญาติเขาไม่ได้ถามว่าเอาสินค้าดีขนาดนี้มาจากไหน
ก็เขาก็บอกว่า เขาก็บอกว่าเคยดูรายการเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าใช่แต่ยังไม่ได้ใช้อะค่ะ
แต่ยังไม่ได้ใช้ ครับสมน้ำหน้าอยากใช้ช้าใช่ไหม
<laughs>
แต่ไม่เป็นไรก็ยังได้ใช้อยู่ใช่ไหม
ค่ะ
เขาพอใจไหมใช้แล้ว
เออพอใจค่ะ
พอใจมากไหม
ค่ะพอใจมากเลยค่ะ
ครับหลังจากนั้นเขาเอาไปฉีดอย่างอื่นแม่
เออก็ไปลองฉีดกับพวกผักอะค่ะ
ครับ
ผัก
เป็นไงดีไหมผักอ่ะ
ผักเขาก็งามค่ะผักงามแล้วก็โตมันเขียวอะค่ะเขียวผิดตาเลยค่ะ
ครับ เขียวชอุ่มเลยนะ
ค่ะเขียวชอุ่มเลยค่ะ
ไม่ใช่เอาสีเขียวไปฉีดพ่นนะ
อ๋อไม่อะค่ะ
เกิดจากโอทูโดยเฉพาะ
<laughs> ค่ะเกิดจากโอทูเลยค่ะ
ครับเดี๋ยวทำไปทางคุณกุ๊กไก่นะคุณกุ๊กไก่เป็นไงฮะทำอะไรอยู่เดิมๆเนี่ย
จริงๆตอนนั้นที่ยังไม่รู้จักโอทูนะคะประมาณปีกว่าก็ตอนนั้นยังทำงานอยู่ที่กรุงเทพอยู่เลยงานประจำใช่ค่ะแล้วทีนี้ก็เราก็
ครับ งาน องค์งานประจำ
ที่บ้านทำเกษตรอยู่นะคะก็ปลูก
ครับ ที่จังหวัดอะไร
บุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์มา
ค่ะก็ที่บ้านก็ปลูกอ้อยอยู่แล้วก็ดูรายการทีวีก็อยากจะหาผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่แบบช่วย
ครับ เออ
เสริมในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์นะคะก็
ครับ
เราก็เลยเอ๊ะมาเปิดเจอรายการคุณกายค่ะตอนนั้นคุณน้อยใช่
เจอโอทูเหรอ เอาแล้วรายการอื่นมาเยอะแยะในสินค้าขายเกษตรเนี่ยมัน
ค่ะ
ไม่ชอบเหรอ
ไม่ก็จริงๆอ่ะมันไปเปิดเจอแล้วก็รู้จักโอทูใช่ใช่อันนี้ก็เฮ้ย
จังหวะพอดี ไม่ครั้งแรกเจอรายการเนี่ยตะลึงในความหล่อของผมอ่ะถามจริง
<laughs> ก็ด้วยค่ะด้วยค่ะใช่
<laughs> ด้วย ก็เลยดูต่อเนื่อง
ใช่ค่ะแล้วนี่ก็เอ๊ะเราก็รู้ว่าที่บริษัทเขาอยู่ตรงไหนพอเอิญตอนนั้นน่ะตัวเองอ่ะพักอยู่แถวบึงกลุ่มนะคะก็ไม่ไกลไม่ไกลก็เลยเอ๊ะ
เออ ครับ อ๋อก็ไม่ไกลนี่ ครับ
ก็เลยเดินมาซื้อที่บริษัทส่งไปให้พี่สาวที่บ้าน
เออ ครับ
ใช้นะคะที่บุรีรัมย์
แล้วพี่สาวกล้าใช้เหรอ
ตอนแรกเขาก็เห็นเราซื้อมาแล้วนี่เขาก็ลองหน่อยนะ
เออ เออ
แล้วพอเสร็จผล มันแตกต่างมากจากที่เขาเคย
หมายถึงว่าเปรียบเทียบกับที่ฉีดกับไม่ฉีด
ใช่ค่ะ
กี่ไร่ตอนนั้นที่อ้อยอ่ะ
ปกติทำ120ไร่
120 ไร่ไปฉีดครึ่งหนึ่งได้ไหม
ใช่ค่ะ เขา
ทดลองดู
จริงๆเขาบอกว่าขวดใหญ่เนี่ยใช้ได้ประมาณ100ไร่
100ไร่
นะตอนนั้นใช่ค่ะก็เลยเขาก็เลยใช้ไปเลยครั้งแรก
โอ้ใจถึงนะพูดถึงนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดมันไม่ได้ผลแล้วยุ่งเลยเนี่ย
ค่ะแล้วก็แต่ตอนนั้นก็เชื่อมั่นอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าได้ยินมาหลายกระแสว่า
เออ โอ้ดูตัวอย่างมาเยอะแล้วเห็นว่าก็เลยตัดสินใจเขาเลยใช้ตามคำแนะนำข้างกล่องผสมน้ำใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้ว
แล้วก็ฉีด
ฉีดแล้วมันเห็นผลทั้งแตกต่างเรื่องใบเรื่องลำต้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ใบใหญ่เดียวต้นเล็กนิดเดียวนะ
ใช่ค่ะเพราะแต่ก่อน
ไอ้ใช่เนี่ยหมายความว่าไง ต้นใหญ่หรือเปล่า
ก็ ต้นใหญ่ทั้งลำป้อง
ยาว
ยาวอะไรอย่างเงี้ยลูกอัตราการแตกกออะไรมันแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด
ครับ ไม่ฟุกนะ
ไม่คิดว่าไม่ทุกแน่ตอนนั้น
เกิดจากโอทูขวดไหนขวดสีเขียวหรือ
ค่ะ สีเขียว
สีเขียว
ใช่ค่ะครั้งเพราะตอนนั้นรู้จักแต่ตัวนี้
ตอนแรกตัวนี้
ค่ะ รู้จักตัวนี้
ใช้ตัวเดียวก่อน
ค่ะ
ครับ
แล้วต่อมาก็เอาเพื่อนบ้านก็มาลุมดูว่าเราใช้อะไร
เอ้ยทำไม บ้านแกทำไมดีขนาดนี้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่
ปกติไม่ดีขนาดนี้เหรอ
ใช่ค่ะปกติก็ใช้เหมือนปลูกทั่วๆไปเหมือนที่เขาทำกันมา
ทั่วๆไป ตามมีตามเกิด
ใช่ค่ะ
พอใช้โอทูปุ๊บผิดหูผิดตาเลย
ปิดหูปิดตาไม่ใช่แต่เราคิดไปเองหรือเปล่า
ครับ เออ
บ้าน
เพื่อนบ้าน
พอดี
อืม
ไร่มันอยู่ติดถนน
ครับ
ค่ะเขาก็ผ่านไปมาใครก็แวะแล้วก็มาถามว่าใช้อะไรเอาอะไรมาใช้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ โอ้สินค้าดีขนาดนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นเหมือนกันที่แบบ
ตื่นเต้นที่ขายดี
เพราะตอนนั้นที่หนองกี่นี่มีเราใช้เจ้าแรกด้วย
อ๋อคนก็ผ่านไปผ่านมาเจอก็มาถาม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ถามเสร็จแล้วก็ขายต่อไปอีก
ใช่ค่ะก็ฝากซื้อกันเยอะช่วงแรกๆไม่ได้ทำธุรกิจนะคะ
เออ เออ
ก็เป็นการฝากซื้อซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ง่ายนะพูดถึงง่ายนะโอทูนี่ขายง่ายนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับเอาหันมาทางคุณแม็กโอทูเป็นไง
ครับ
หนุ่มๆงี้ทำอะไร
ก็ขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการใช้ปุ๋ย
อ่า
ก็เลยก็เอาไป
อ๋อทำเดิมๆอยู่แล้วไอ้พวกเคมีพวกอะไรพวกนี้เหรอเปิดร้านได้ไง
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ครับประมาณ
จังหวัดอะไรอยู่จังหวัดอะไร
อยู่จังหวัดโคราชครับ
โคราชใช่ไหม
ครับครับ
ทำมานานยังอาชีพแบบนี้
โอ้ทำมา7-8 ปี
7-8 ปีมีร้านตัวเองเลยเหรอมีทุกยี่ห้อ
ครับ ก็ทุกยี่ห้อครับ
ครับเป็นอ้าวก็รวยสิงั้นน่ะ
ครับ ก็ยัง
ขายตั้งหลายยี่ห้อเนี่ยใช่ไหม
โอ้บางทีถ้าเกิดเจอพวกฝนฟ้าอากาศไม่ดีก็ยอดตกเหมือนกัน
ครับ ขายไม่ออกเหมือนกัน
ไม่ออกเหมือนกันครับ
เออแล้วเป็นไงไม่รู้จักโอทู
ครับ โอ้ก็ดูรายการอย่างของคุณกายอย่างเงี้ยครับก็เลยเข้ามาดูรายการว่าเอ๊ะมันใช้ได้จริงหรือเป็นจริงหรือเปล่าอยากพิสูจน์
อืม ครับ เออไม่ไปถามจริงดูครั้งแรกคิดว่าผมเตรียมกันไหมเวลาผมสัมภาษณ์สัมอะไรเนี่ยดูแล้ว
คิดไว้อย่างนั้น
น่าจะเตรียมกันอะไรต่างๆนี้เพราะใครมาพูดก็โอ้ดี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 ใช่ไหม
ครับ ใช่ก็เลยอยากพิสูจน์นี่ครับ
คราวนี้มาออกรายการเตรียมมาเนี่ย
ไม่เตรียมครับ
ไม่ได้คุยอะไรสักคำอยู่ดีถามแบบสดๆกันไปเลย
ใช่ครับ
ตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็ไม่ต้องตอบ
ครับ ไม่ตอบครับ
เอาแบบนั้นเลยแล้วเป็นไงความเชื่อมั่น
ครับ ก็หลังจากที่เราเอามาใช้ดูแล้วก็เอาไปให้กับเกษตรกรที่มาซื้อกับเรานะครับเอาไปใส่เกี่ยวกับเรื่องของ
อืม ครับ เออ ครับ
ที่เห็นเด่นชัดก็คือหน่อไม้ฝรั่งครับหน่อไม้ฝรั่ง
ใส่อะไร เออ ครับที่โคราชเหรอ
ครับ ที่โคราชครับเสิงสางอำเภอเสิงสาง
เอาไปฉีดใช่ไหม
ครับเอาไปฉีดแล้วคลุกเคล้ากับปุ๋ยนะครับ
อ่า
ตอนแรกก็เอาโอทูฟอร์เจนตัวเนี้ย
สีเขียวขวดเดียวก่อน
สีเขียวขวดเดียวก่อน
ครับ
ครับจากเท่าที่เขาไม่เคยได้ใช้นะครับ
อืม
ได้5กิโลต่อวัน
ต่อวัน
ครับแต่พอเอาไปใช้ดูโอ้โห
อืม เป็นไง
20กว่ากิโล
จะบ้าเปล่า
นั่นน่ะสิครับ
พื้นที่เพิ่มพื้นที่ปลูกหรือเปล่าหรือพื้นที่เท่าเดิม
ไม่ไม่ครับไม่ครับไม่ครับพื้นที่เดิม
พื้นที่เท่าเดิม โอ้โหอะไรจะเพิ่มมากขนาดนั้น
ก็ถึงบอกไงครับบอกโอ้โหสุดยอด
เดี๋ยวมองหน้าโง่ป่ะเดี๋ยว
ไม่โม้ครับไม่โม้ครับ
ของจริง
ของจริงครับ
อะไรผลผลิตจะดีปานนั้นเนี่ยฮะ
แล้วแถวนั้นก็เขาก็เลยบอกว่าโอ้โหได้ถึงขนาดนี้
เออ
นะครับตอนแรกที่ดูอะ ลองมาพิสูจน์ดูดิมันเป็นยังไง
ครับ อืม ครับ
นะครับแต่พอไปไปมามาโอ้อย่างนี้เราขยายธุรกิจได้นี่นา
เห็นช่องทางเลย
เห็นช่องทางเลย
เพราะเพิ่มผลผลิตได้ดีจริงๆเลยนะ
ถูกต้องครับ
ครับมันฟุกไหมคิดว่าฟุกไหมแปลงนั้นไอ้หน่อไม้ฝรั่ง
โอ้โห ไม่นะครับ
ไม่เจ้าอื่นมันได้ผลหรือเปล่า
ไม่ครับ โอ้เหมือนกันหมดเลยครับ
เอาแล้วไปฉีดอย่างอื่นเป็นไง
ฉีดอย่างอื่นพวกมันสำปะหลัง
เออ
อย่างที่ผมที่เคยไปหาลูกค้าที่สระบุรีนะครับ
ครับ
เพิ่งไปไวนี่เอง
เออ
นะครับก็มันสำปะหลังนี่กำลังจะตายละเขากำลังจะไถละ
อืม อ่า
ไถทิ้งแล้วครับเตรียมผานเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่รอดแน่
ไม่รอดแน่จะไถทิ้งแล้ว
มันแห้งแล้งหรือไงมันจะตาย หรือมันโดนโรคเพลี้ย
มันเหมือนโดนเพลี้ยครับโดนเพลี้ย
อ๋อ
โดนกินหมดเลยทั้งเวิ้งเลย
จะตายใบหงิกงอหมดแล้ว
ใช่ครับแต่เป็นลูกค้าของคุณอ๋อยนะครับ
เออ
เราก็เลยไปพิสูจน์กันนะครับ
เป็นไง
โอ้โห
แล้วคุณอ๋อยให้คุณอ๋อยเล่าให้ฟังหน่อยเป็นไง
เออ ก็คือครั้งแรกอันนี้ก็คือเจ้าของไร่มันสำปะหลังนะคะเพราะว่าตอนแรกเนี่ย
เออ ครับ อืม
อ๋อยไม่รู้จักแต่เผอิญว่าเอ๊ะแปลงเนี้ยทำไมมันถึงได้แดงอย่างนี้
อืม ครับ
พอหลังจากนั้นก็เลยถามจากเพื่อนบ้านที่อยู่ในนั้นเขาบอกว่าเป็นไร่ของเจ้าของไร่รองอบต เป็นของรองอบตแล้วเขาก็กำลังจะทิ้งแล้วไม่ต้องการแล้วค่ะคือจนปัญญาแล้ว
อืม ก็จนปัญญาพูดถึงนะตายก็คือตายเออ
คือแบบว่าถอดใจแล้วค่ะลูกชายก็เตรียมผานแล้วบอกผมไม่เอาแล้วครับพอหลังจากนั้นเราก็เลยไปแนะนำบอกว่าลองใช้โอทูฟอร์เจนดูสิคะตัวเนี้ยถ้าไม่ดีจริง
ถอดใจ ครับ อืม เออ
อ๋อยยินดีคืนเงินให้
กล้าท้า
กล้าท้าเลยค่ะใจถึงแล้วค่ะสอง
ใจถึงมาก ใบมันจะร่วงหมดอยู่แล้ว
ใช่ค่ะคือบอกโอ้ยยังไงก็ไม่เอาแล้วเพราะว่าแปลงอื่นๆเขาก็มีเขาทำเยอะค่ะเขาบอก
เออ เออเออ
แปลงอื่นๆฉันก็มีแล้ว
อืมอืม
ฉันว่าอันนี้ทิ้งไปเถอะงั้นมันก็ไม่ได้ผลหรอกพอหลังจากนั้นที่เขาตัดสินใจเอางี้แล้วกันเดี๋ยวพี่ซื้อเธอแล้วกัน
ครับเออ เออ
ขวดหนึ่งไปลองดูซิว่ามันจริงไหม
ครับ เออ
และหลังจากนั้นพอหลังจากที่เขาลองไปก็โอเคโทรไปปุ๊บเออมันแน่จริงๆแฮะโอทูมันนี่เยี่ยมจริงๆอ่ะ
ครับ มันแน่ไงมันแน่ไง
ค่ะ ก็ค
มันขึ้นยอดใหม่เหรอื
อมันแตกยอดใหม่อะค่ะ
เออ
แตกยอดใหม่แล้วก็ จากที่คิดว่ามันจะไม่ได้แล้วมันกลับดีกว่าที่ไม่ได้ใช้โอทูอีกค่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ ค่ะ
แหมเสียดายไม่ได้ถ่ายรูปมาให้ดูนะ
อ๋อวันนี้เรามี
มีเคส
อ๋อมีตัวอย่างต่อ
เคสมาให้
ครับ
ไปใช่ไหม
ได้ค่ะ
มีตัวอย่างหนึ่งครับ
ตัวอย่างต่อไป
มีเคสมาให้ดูด้วยค่ะค่ะ
ครับ
นี่คือของจริง
ของจริงครับ
ของจริงเลยค่ะ
ไม่ได้ไปจัดฉากโม้ขึ้นมาอะไรพวกนี้นะ
ไม่ได้โม้ค่ะไม่
ไม่โม้ครับ
ก็คือเกิดจากโอทูจริงๆครับโมไม่โมหันมาทางคุณกุ๊กไก่เดีย
ได้โม้ เกิดจากโอทูจริงๆค่ะ
ค่ะ
โอทูนี่สร้างความประทับใจแบบสุดๆเห็นกับตาใน เรื่องอะไร
ก็เรื่องผลผลิตที่ได้จากการใช้ในอ้อยนะคะก็คือเริ่มจากของตัวเองใช่ไหมคะ
อืม อ้อย ครับ อ่า เป็นไง
รายได้
รายได้
ในส่วน
ก่อนไม่ก่อนปกติไร่120ไร่ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่ใช้โอทูเลยตอนแรกขายนี่ได้เท่าไหร่
ประมาณ1,000 กว่าตัน
ตกเงินเท่าไหร่ 1,800 กว่าบาทไหมตอนนี้
ตก เดี๋ยวนะคะก็ไร่หนึ่งอ่ะเฉลี่ยแล้วไม่น่าจะเกิน12-13
เออ
ตันนะตอนนั้น
อืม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 
ค่ะแล้วหลังจากที่ใช้มันแตกต่างมากอ่ะ
อืม
กลายเป็น22 ตันนะปีนั้น
โอ้พุ่งเท่าตัวเลยนะ
ใช่ใช่
โอ้โห
ค่ะมันไม่ใช่เฉพาะจำนวนตันนะคะ
เออ
จำนวนเงินก็คูณด้วย
ใช่สิมันก็ต้องเพิ่มเท่าตัวอยู่แล้ว
ใช่ไหมคะใช่แล้วมันเพิ่มแต่ที่สำคัญหลังจากใช้โอทูไปแล้วเนี่ย
เออ
ปุ๋ยที่เราเคยใช้มันก็เป็นค่าใช้จ่ายทั้งนั้น
อ่า ใช่
ถูกไหมคะก็ลดลง
อ่า โอ้ลดปุ๋ยลงอีก
ใช่ค่ะลดปุ๋ยลงด้วย
แทนที่สมมติว่าอาจจะใช้100ลูกอาจจะเหลือ50ลูกอะไรพวกนี้อืม
ค่ะก็ ใช่ค่ะก็เหมือนกับคราวที่แล้วก็เฉลี่ยก่อนที่จะยังไม่ตอนที่ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ใช้
เฉลี่ยแล้วไร่หนึ่งตกสอไร่ละสองลูกกว่าเกือบ 3กระสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอหลังจากมาใช้นี่เหลือกระสอบไร่ละกระสอบ
ครับ เออ อ่าอ่า โอ้โหลดลงมาเยอะนะ
ใช่ค่ะใช่
คือ ค่าใช้จ่ายปุ๋ยก็ลด
ลด
รายได้การขายอ้อยก็เพิ่มเพราะน้ำหนักมันเพิ่มนี่ต่อหนึ่งไร่ใช่ไหม
เพิ่ม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะและ
นั่นคือความประทับใจ
ใช่แล้วที่สำคัญ
อืม เป็นไง
เรื่องรายได้เรื่องธุรกิจด้วย
เอามีด้วยเหรอ
มีค่ะตอนนั้นเหมือนกับครั้งแรกนี่เราอาศัยแค่เอ้ยกะว่าซื้อมาใช้อย่างเดียว
ได้ไงได้ไง ยังไม่ได้คิดเรื่องการแนะนำบอกต่อ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะตอนนั้นยังไม่ได้บอกต่อเลยซ้ำเพียงแต่เขามาถามใช่ไหมเอ้ยใช้อะไรอะไรเงี้ยเอาฝากซื้อที่ละขวดสองขวดอะไรอย่างเงี้ยก็คือเริ่ม
ครับ เออ เออเออเออ แล้วสะสมคะแนนไป
ทดลองใช้ ใช่ค่ะก็เลยกลายเป็นรายได้เข้ามา
อยู่ดี อยู่ดีบริษัทโอนเงินเข้ามาเอ้ยมันเป็นไปได้ไงใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ก็เลยเข้าสู่ระบบเลยไง
ใช่ค่ะเพราะตอนนั้นยังทำงานประจำอยู่
อืม ประจำอยู่
ใช่ค่ะแทนที่เอ้ยเออทำเป็นรายได้เสริมไปด้วยดีกว่าแฮะอะไรอย่างนี้ใช่แต่ตอนมาไม่กี่เดือนอะ
ขับคู่ไปเลย เออ
รายได้เสริมมันกลายเป็นแซงรายได้หลัก
เหรอ
ใช่ค่ะรายได้
แล้วทุกวันนี้ยังทำงานประจำอยู่
ไม่แล้วค่ะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
มาทำมาทำธุรกิจโอทูเต็มตัวแล้ว
เต็มตัวไม่กลัวบริษัทเจ๊งเหรอ
ใช่ อืมไม่ค่ะก็คือมั่นใจมั่นใจแน่นอนว่าเรื่อง
โอ้ยใจถึงนะ เออ
สินค้าเราดี
ครับ
ขายตัวเองสินค้าขายตัวเองได้ใช่ค่ะ
ขายตัวเองได้ โอ้โหเลิกจาก งานประจำ
ค่ะ
มาทำตอนแรกเป็นอาชีพเสริม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้กลายเป็นอาชีพหลักเข้าไปแล้ว
ชีพหลักเข้าไปแล้ว
มีรายได้เท่าไหร่ตอนนี้เดือนหนึ่ง5,000ได้ไหม
ค่ะ ก็โอ้น้อยไปนะคะ 5,000 <laughs> ใช่
น้อยไปฮะ
7,000นะ
ก็ตอนนี้อยู่ที่หลักหมื่น
หลักหมื่นขึ้นนี่ทำไม่กี่เดือนเองนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออโอ้โหใจถึงมากๆนะเดี๋ยวหันมาทางคุณแม็กดีกว่าฮะ
ครับ
คุณแม็กปัจจุบันนี้ทำโอทูนี่มากี่เดือนแล้วนะ
ก็เกือบปีครับ
เกือบปีหนึ่ง
ครับ
มีความสุขไหม
มีความสุขครับ
เปรียบเทียบกับรายได้ปกติจะขายผู้ปุ๋ยหลายยี่ห้อ
ครับ
พอนำโอทูเข้ามาขายเสริมอีกทางหนึ่งนี่รายได้เป็นไงเพิ่มไหม
โอ้โหรายได้เพิ่มแทบจะเรียกว่าแซงกันได้เลยดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ครับเพราะว่าโอทูนี่ไม่ต้องแบกต้องหาม
อืม เออ
ขวดเดียวอยู่หมัด
เอาอยู่ไงอ่ะ
ก็ใช้ได้กับพืชทุกชนิด
อ๋อไม่ต้องไปผสมอย่างอื่นเลย
ไม่ต้อง